ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ผักที่เราตั้งใจทำแปลงปลูกเอาไว้นั้น ดันดีไม่เท่าตรงที่แม่เอาไปโรยเอาไว้ซะอีกค่ะ ดูสิทุกคนของเราคือไม่ค่อยขึ้นอ่ะ แต่ของแม่คือขึ้นดีมาก ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนคะเนี่ย มื้อแรกวันนี้กินของแซ่บแต่เช้าเลยนะ ตื่นมาพร้อมกับปลาทอดตัวหนึ่งอยู่บนโต๊ะ เช้านี้พี่สาวเหลือปลาเอาไว้ให้หนึ่งตัว เราก็เลยตำส้มตำกินคู่ไปด้วย นี่จะเป็นสมุนไพรมุ้งเอาไว้ต้มไก่นะคะ มีพี่ๆเขาสนใจเราก็เลยเก็บแพ็คไปให้ค่ะแต่ที่บ้านจะปลูกเอาไว้ไม่ค่อยเยอะค่ะ มีแค่ สองสาม ต้นเอง เข้าไปในเล้าไก่แล้วก็เจอไข่หล่นอยู่ใบหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าไข่ปลอมนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะทุกคนเป็นไข่จริงๆ แม่ไก่น่าจะทำหล่นเอาไว้ค่ะ แต่ถ้ามันหล่นแบบนี้แล้วโอกาสรอดเป็นตัวคงเหลือน้อยค่ะ เราก็เลยเก็บไปทำกินนะคะ อาจจะดูโหดร้ายน้อย ไปดูผักตรงสวนหน้าบ้านหน่อยว่ามีอะไรมาทำกินตอนเที่ยงบ้าง ผักแต่ละแปลงที่ปลูกเอาไว้มันก็ค่อยๆโตขึ้นรอลุ้นอยู่ทุกวันว่ามันจะโตขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ รีบเก็บไปทำกินแล้ว กะว่าจะเดินมาดูผักซะหน่อยค่ะ แต่ไปมามาถอนหญ้าซะงั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆแล้วต้องรีบไปตักข้าวให้เด็กๆกินก่อนค่ะส่วนมื้อเที่ยงของเราวันนี้เราจะกินไข่ทอดชะอม ไข่ไก่ดูสดมากทุกคนดูจากไข่แดงข้างใน นี่ก็จะทอดไข่เหมือนแบบทั่วไปเลย แต่ว่าการทอดไข่ชะอมของเรานั้นก็จะใส่ชะอมไปแบบนี้เลย นาทีนี้หลายๆคนเห็นก็แบบตกใจแล้วนะคะ ว่าทำไมทอดไปทั้งแบบนั้นเลย ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นยอดอ่อนๆเนี่ยเราก็จะทอดแบบนี้ไปเลยนะ ตอนกินก็จะให้ความรู้สึกถึงชะอมที่มากกว่าค่ะ รู้สึกแบบนั้นอืมกินข้าวเสร็จเนี่ยเราจะแวะไปดูดอกไม้ของเรากันสักหน่อยนะ เช้านี้เห็นว่าดอกไม้บางส่วนเนี่ยก็เริ่มงอกกันแล้ว ช่วงนี้แม่เห็นว่าเราชอบปลูกดอกไม้มากก็เลยไปขอต้นกล้าดอกไม้มาให้ค่ะ ได้มาแล้วก็มาปลูกทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่โต นี่นะคะ บางส่วนที่เราปลูกไป สภาพปลูกเสร็จก็ อือหือ เต็มบ้านแล้วค่ะช่วงเย็นวันนี้เพื่อนดันมาหาที่บ้านค่ะ เรากับเพื่อนๆก็เลยชวนกันไปเก็บเมล็ดดอกไม้ และนี่ทุกคนเป็นที่ที่เราไปเก็บต้นกระบองเพชรมา เพื่อนนางสองคนก็กำลังเก็บต้นกระบองเพชรอยู่นะคะ ที่เห็นเราถือนั้นอ่ะเราคิดว่าเราจะเอาไปปักชำค่ะ แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้จะปักชำได้ไหม ตอนเด็กๆใครชอบเก็บดอกไม้อันนี้มาดูน้ำหวานของมันบ้าง ตอนเด็กๆเวลาเดินผ่านเนี่ยเราชอบมาก ต้นกระบองเพชรเมื่อกี้เนี่ยมีผลด้วยนะ และผลข้างในมันก็กินได้ด้วย ตอนอยู่กับนางสองคนก็คือสนุกมากกว่าเราจะหาเวลาเจอกันคือไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ส่วนนางอีกคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายนะ ตอนนี้หน้าสดอยู่ เพื่อนนางบอกว่ายังไม่ได้แต่งหน้ามาเลยหน้าสดมาก วันนี้พวกเราเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ สภาพแต่ละคนก็เลยดูไม่ได้เลย และก่อนจะกลับบ้านวันนี้เรากับเพื่อนๆเนี่ยชวนกันไปดูสวนดอกไม้ของชาวบ้าน แต่ทำไมต้นน้องถึงต้นเล็กอย่างนี้ ต้นดูไม่เหมือนตอนที่เราไปเชียงใหม่เลยค่ะ ตอนเชียงใหม่เนี่ยต้นสูงมาก เหนื่อยมาทั้งคลิปแล้วค่ะ วันนี้ขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย